เอ๊ะ เฮ้ย นี่
Behold, I am greater than even Osiris, for I have conquered death itself and returned more powerful than ever.
ฮ่าฮ่าเจ้ามนุษย์ ในที่สุดเจ้าก็มา ถึงตรงนี้จน ได้ แต่ว่ามันก็ เป็นไปตามที่ข้าคาดการไว้นั่นแหละ
And I have you to thank.
เอาล่ะจุดจบของเจ้ามาถึงแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง story to Z วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Lara Croft and the Temple of Osiris นะครับ โอ้โห มันปลุกเจ้าใหญ่คนใหญ่คนโตมาเลยนะ ไอ้นี่สงสัยจะเป็นระดับผู้บริหารแน่นอน นี่ระดับระดับระดับมาคนละชั้นกัน ระดับมันคนละชั้น ฝีมือระดับเราอ่ะ อย่าคิดมาสู้กับพี่น้อง หาย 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 อยู่ในนั้นไป เอามันไม่โดนแช่เหรอ มา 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 จะตายอยู่แล้ว จะตายอยู่แล้ว นี่หาจุดตูดอีกแล้ว ถ้ามาอยู่ฝั่งนี้น่าจะปลอดภัยกว่า อืมอืม จะให้วิ่งวนหรือยังไง เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอา เอา เลือดจะหมด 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 โอ้ โชคดี โชคดี ได้เลือด ได้เลือด เอา เอา เฮ้ย เอา เฮ้ย เอา เอา โดดข้ามมา โดดข้ามมา โอ้ย เลือดมันอยู่ไหนวะเนี่ย เลือด เลือด อยากเห็นเลือด นี่ไง ดูเหมือนว่าจะมาถึงขีดจำกัดแล้วสินะ อ่าฮะ ทนรับไอเย็นของตัวเองไม่ไหว จนแตกสลายไปแล้ว เอ๊ะ
It is done.
Let's not celebrate until we're out of here.
และนี่คือ ส่วนไหนเนี่ย หรือว่าแขนทั้งสองข้าง แต่ว่ามันเอามารวมกัน เอาเหอะ เก็บไปก่อน เดี๋ยวก็รู้ ไปดูที่รูปปั้นดีกว่า โหเล่นมานานหมดเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยกดผิดกดผิดมันคือ บาซูก้า โอเค เข้าไปเลย โอ้
That's Set.
นี่มันคือ ตัวอะไร
But he's not a villain here. Look, that's him protecting Ra.
โอ้ ฉันเองก็ ไม่รู้เหมือนกัน
And over there, he's keeping travelers from harm.
เนาะไอตัวพวกเนี้ย แล้ว ก็ตัวอักษรพวก
This mural, it's one of the oldest we've seen.
เนี้ย ฉันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย
Indeed, Set was once
โอ้ ไม่ แปลกที่เจ้าจะ
family, a beloved brother of Osiris.
เคยเห็นครั้งแรก นี่คือเรื่องเล่าอดีตกาล
Those days are gone. Set has broken the holy cycles and seeks to bring the world to ruin.
นานมาแล้ว ของยุค นี้
He is a shadow of what he once was,
และนี่
forgotten by the mortals who once revered us.
คือจุดเริ่มต้น ของประวัติศาสตร์
Even gods despair when there is nothing but the void to keep them company.
แห่งอียิปต์โบราณ เจ้าจง จำไว้ใส่
The Set you see here is a myth now.
เจ้า จงจำใส่หัวไว้ซะ นี่อาจเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เจ้าจะได้เห็นสิ่งพวกนี้ โอ้โห เห็นเหรอ เห็น เห็น เห็นเลือดตัวเองลด เปลี่ยนเป็นปืนเหมือนเดิม เหมือนเดิม
Even the tombs are frozen.
เดี๋ยว มันยังไม่ตายอีกเหรอ
We must run!
หนีเหอะ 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 สู้ไม่ไหวออก สู้ไม่ไหว สู้ สู้ สู้ไม่ไหว ต้องหนี ต้องหนี โอ๊ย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 ต้องหนีอย่างเดียว หนี หนี
Oh, come on! There's no time! She's right!
เอาเอา หนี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 
There's no time! She's right behind us!
หนีอย่างเดียว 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 ไปก็รีบไปสิ เดี๋ยวมันตามมาทัน
Hurry! We're almost free!
โอ้ย รอดแล้ว ฮะ ส่วนหัวเหรอ ในที่สุดเราก็ได้ส่วนหัวมา โอ้ กลายเป็นกลางวันแล้ว เฮ้ย รูปปั้น มาประกอบเองเลย โอ้โห กลายเป็นสีน้ำเงิน เฮ้ย เชี่ยอะไรอ่ะ
เอ๊ะ เฮ้ย นี่
Behold, I am greater than even Osiris, for I have conquered death itself and returned more powerful than ever.
ฮ่าฮ่าเจ้ามนุษย์ ในที่สุดเจ้าก็มาถึงตรงนี้จน ได้ แต่ว่ามันก็ เป็นไปตามที่ข้าคาดการไว้นั่นแหละ
And I have you
เอาล่ะจุดจบของเจ้ามาถึงแล้ว ข้าจะเป็นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายให้เจ้า
Come, let us finish this!
เพราะ ข้าคือ last boss
What? No!
Oh no
No! I killed you, not dead!
เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยัง ไง
Brother,
โอ้ไม่นะ
embrace me! Let me show you the true meaning of death!
อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันขอโทษ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว โอ้ย นี่ เอาไอ้ เอาไอ้นี่ไป โอ้ย ตาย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  ผมก็จะตาย ตายเอง โอ้ เอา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  อย่า อย่าคิดแยมกับพี่น้อง ไอ้เข้ ไอ้เข้ พี่จะขัดขวางฉันเหรอ เอาเอาไอ้เข้ ไอ้เข้ เอาละ ตึงมันไว้
Light will always banish the dark, Set.
วีรบุรุษของข้า ยิงยิงยิง นี่ไงเจ็บมาดิ
Isis, Horus, please!
เจ้าพวกมนุษย์
We can make peace!
คิดหรือว่าแค่นี้เขาจะยอมแพ้ เอ๊ะ มือใครอ่ะ มือใครมากอดเขาไว้ อุ้ย ข้าไม่ได้ขาดความอบอุ่น อย่ามากอดข้า อย่าปล่อยข้านะ ปล่อยข้า อ๋อ นี่สินะคือจุดจบของเจ้านั่น
Osiris? My beloved?
เอาล่ะครับเป็นไงกันบ้างครับ กับเกม Lara Croft and the Temple of Osiris ครับ
I do not have long, Isis. You have restored much of my power, but I belong in the land of the dead now.
ถ้า หากชอบคลิปนี้อย่า ลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
I cannot leave.
และ ถ้าไม่อยาก
Not again.
พลาด ชมคลิปต่อไปของ
It is the way of the world, my son.
เราอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้ง
Set will try to break free, and Duat will not hold him forever.
เตือน สำหรับคลิป นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้
It is a cycle.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
You must be forever vigilant. Mortals, you have done the work of gods this day, and for that, I owe you everything. You are free of Set's curse. Free to choose your own path. My family, know that I will watch over you. Keep me in your hearts until I return.
Well, Croft, I suppose I owe you an apology. If I hadn't touched the staff...
Water under the bridge, Carter. I suppose it would have been me had I been ahead.
Don't you dare tell anyone this, but it was a hell of an honor to work with you.
Your secret is safe with me, and likewise.
Should you come back this way again, find us. We will need your help. Set will not stay dead for long, and the fight is not yet over.
You may keep the treasures you took from this place, as long as you use them in the service of the light. Go, with the blessings of Osiris.
With the curse broken, we were free to choose our own path, to leave and never look back if we wished. But there are many paths, and some choices are easier than others. Set will return, and the gods will need my help. And when they do, I'll be ready.